เสียงใสเขานี่มันสดใสมากอะ <laughs> เวลาฟังแล้วแบบดูฟุ้งฟิ้งเนี่ยฟังสบายนะครับผม
Shouldn't have the
อันนี้เสียงของ เอส สิบห้า ข้างเดียวนะ เดี๋ยวผมจะสลับไป เอส สิบสอง ให้ฟังดู
Last night heavenly when they had this crazy dream of looking up and a house on the San Francisco Street with your heart on the master waiting, and they stood in front of you and they You were a dragon.
เดี๋ยวผมจะสลับไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ มีคนถามว่า เอส สิบสอง กับ เอส สิบห้า มันแตกต่างกันตรงไหนบ้างครับ ผมตอบเลยง่ายมาก เอส สิบสอง เอส สิบห้า เหมือนกันทุกอย่างยกเว้น sub sub ของ เอส สิบสอง เนี่ยเป็น สิบสอง นิ้วแบบ bandpass แต่ sub ของ เอส สิบห้า เนี่ยเป็น สิบห้า นิ้ว ตู้หน้าเปิด สิบห้า ก็จะได้ความดังสูงกว่า ได้โทนแบบนุ่มลึกมากกว่า สิบสอง นิ้วจะได้ขนาดที่compact กระทัดรัดมากกว่า เสียง punch มากกว่ากระแทกดุดันมากกว่า แต่อาจจะลงลึกไม่ได้เท่า สิบห้า นิ้วนั่นเอง ที่ผมรู้สึกกับชุดนี้นะ คือกลางแหลมอะดีมาก เสียงใสฟังสบาย ไม่ได้ใสแบบกัดแบบจิกอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีความพุ่งชัด